สวัสดีจ้าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปดูคลิปของป้าแอ๋วคนเลี้ยงหมูจ้า ในคลิปนี้มาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ปฏิบัติการของป้าแอ๋วเนาะจ้า จะแยกลูกหมูรุ่นหย่านมนี่เนาะ ออกจากแม่เพิ่นจ้า นี่รุ่นนี้ นี่กำลังมายืนรอกินอาหารอยู่นี่ ป้าแอ๋วจะแยกออกจากแม่เพิ่นน่ะ อายุเพิ่นได้1เดือนกว่าๆแล้วเนาะจ้า อาหารก็เตรียมไว้แล้วจ้ะนี่ นี่ก็คืออาหารเม็ด 18% เนาะจ้ะนี่ จะเอามาล่อเพิ่นเข้าคอก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคอกลุงเตรียมไว้แล้วเนาะจ้ะ สร้างคอกใหม่ให้เลยเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจ้ะ ลุงเฮ็ดคอกใหม่ให้แล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ล่อลูกหมูเข้า เฮ็ดแล้วมื้อเช้านี้ นี่แวะมาเบิ่งรุ่นไอ้สามตัวนี่ ที่ป้าแอ๋วเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเนาะจ้ะนี่ นมขวดเอาเข้าไปแล้วนี่ สามตัวนี่ จับง่ายเนาะจ้ะ เพราะว่าคุ้นเคย จับง่าย สามตัวที่ไปเลี้ยงนมขวดอยู่บ้าน นี่อันนี้เป็นคอกใหม่เพิ่นนี่ จะล่อเพิ่นเข้าคอกนี่จ้ะพี่น้อง นี่ลุงเฮ็ดประตูไว้นี่ เฮ็ดประตูไว้แล้ว จะเอาอาหารเข้ามาล่อให้เพิ่นเข้าคอกนี่จ้ะ มาทำเป็นคอกอนุบาลเนาะ ไม้ไว้ปิดประตูลุงเพิ่นก็เตรียมไว้นี่ เดี๋ยวป้าแอ๋วจะถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ จะล่อลูกหมูเข้าคอก จะสำเร็จไหมเนาะจ้ะนี่ เพราะว่ามันจับบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง มันจับบ่ได้แล้ว เพราะมันใหญ่ มันเก่งแล้ว ลูกหมูน้อยเก่งแล้ว จับบ่ได้แล้ว ก็เลยต้องใช้วิธีล่อเนาะจ้ะ เอาอาหารล่อให้เข้าคอก เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะจ้ะว่าป้าแอ๋วจะทำสำเร็จไหมเนาะจ้ะ ลูกหมูน้อย 12 ตัว สิยอมเข้าคอกไปกินอาหารนำป้าบ่เนาะจ้ะ ถ้าเข้าไปแล้วก็จั่งสิปิดประตูทางเข้านั่นนะ เดี๋ยวจะเอาไปเอาอาหารแช่น้ำก่อนจ้ะพี่น้อง ไปเอาอาหารแช่น้ำก่อนนี่เบิ่ง มาออแล้วนี่ ย่างนำก้นป้าอยากกินอาหาร เดี๋ยวไปเอาอาหารเม็ดแช่น้ำก่อน เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เข้าไปแล้ว เข้าไปอย่างง่ายดายเนาะจ้ะ เพราะว่าหิว 12 ตัวเข้าหมดเลย นี่แหละสิ มื้อแลงสิฮ้องหาแม่แล้วมื้อแลงนี่ กิน กิน กินเร็วๆ โดนขังแล้ว โดนขังแล้ว อิสระมาโดนเติบ ดื้อหลายจ้ะ เดี๋ยวนี้แล่นออกถนนพุ้น ถนนข้างนอก มื้อเช้านี้รถเขาเจ้าบีบแตรไล่อยู่ ออกไปถนนหน้าบ้านพุ้นจ้ะ ไปไกลละเดี๋ยวนี้ ต้องจับขังแล้ว เผื่อเจ้าของบ่อยู่บ้าน ย้านหมาทางอื่นกัดเนาะจ้ะ เป็นอันว่าล่อเข้าคอกสำเร็จแล้ว เริ่มหาทางออกแล้วจ้ะ เริ่มกระวนกระวายแล้วบาดนี้ อยากออกไปหาแม่ ต้องให้เวลาเพิ่นปรับตัว 1 ถึง 2 วันแรกนี่สิมีอาการฮ้องหาแม่เนาะจ้ะนี่ ลูกหมูแยกนี่ ต้องให้เวลาเพิ่นปรับตัวแหน่ เดี๋ยวกลางคืนก็ต้องให้อาหารอีกเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เพราะว่าเคยกินนมแม่ กลางคืนก็ต้องเอาอาหารมาให้เพิ่นกิน แล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ อาหารใส่ไว้เนาะจ้ะ อาหารเม็ด เข้าคอกเรียบร้อย 12 ตัว ถ้าจับ จับบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องนี่ ไว แล่นไว แล้วก็เก่งแฮงหลาย จับกะดิ้นกะฮ้องนะจ้ะ ล่อเอาแบบนี้สบายสบายจ้ะพี่น้องนี่ บ่ต้องใช้กำลัง แล้วหมูน้อยก็บ่เครียดเนาะจ้ะ บ่ต้องฮ้องอะนะ ถ้าถูกจับนี่เขาจะฮ้องเนาะ ฮ้องแล้วเฮ็ดให้หมูเกิดความเครียด ใช้วิธีล่อเอาแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง คันผู้ใดมีการแยกลูกหมูอยากเฮ็ดคือของป้าแอ๋วก็ได้เนาะจ้ะ เตรียมคอกไว้แล้วเอาอาหารเข้าไปล่อข้างในเนาะจ้ะ แล้วก็เอิ้นเพิ่น เพิ่นหิวเพิ่นก็จะเข้าไปกิน แต่ว่าที่สำคัญต้องให้ลูกหมูหิวแฮงๆเนาะจ้ะ ต้องให้เพิ่นหิวแฮงๆนะ เวลาเอิ้นเพิ่นกินอาหารนี่เพิ่นจะเข้าง่ายๆ นี่จ้ะ เริ่มจากหาทางออกแล้วบาดนี้ เคยอิสระ โดนขังแล้วก็จะเริ่มเดินวนไปวนมาได้บาด หาทางออก คลิปนี้ก็สิเอาจบคลิปส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง มาถ่ายคลิปแยกลูกหมูออกจากแม่เนาะจ้ะ วิธีเอาเข้าคอกของป้าแอ๋ว ผู้ใดอยากนำวิธีนี้ไปใช้ก็ได้เด้อจ้ะ วิธีแยกลูกหมูรุ่นหย่านมออกจากแม่เนาะจ้ะ ต้องให้เวลาเพิ่นปรับตัวเนาะ เอามาอนุบาลไว้ก่อนเนาะจ้ะ อายุ 2 เดือนให้ลูกค้ามารับได้เนาะจ้ะ ลูกหมูสามสายเนาะจ้ะ นี่คอกนี่ เป็นสายป่า ผสมเหมยซาน ผสมดูร็อกเนาะจ้ะ สามสาย หมูน้อยคอกนี่เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นคอกเดียวกันเนาะจ้ะนี่ แต่ว่าเอาไปเลี้ยงนมขวด เพราะว่าเต้านมแม่มี 12 เกินเต้าก็เลยเอาไปเลี้ยงอยู่บ้าน กินอาหารคือกันเนาะจ้ะ เห็นเขากินเพิ่นก็อยาก แต่ว่าต้องเอาแยกคนละคอกจ้ะพี่น้อง แม่เดียวกันอยู่ แต่ว่าต้องแยกคนละคอก เพราะว่าเขาบ่เคยอยู่นำกันแต่น้อย เขาก็กัดกันน่ะนะ เอาใส่กันบ่ได้ เขากัดกัน อาจ้า ขอขอบคุณทุกการติดตามเด้อ เข้ามาเบิ่งคลิปคนเลี้ยงหมู ป้าแอ๋วเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง การเลี้ยงหมูแบบพื้นบ้านเนาะจ้ะ แบบบ้านๆเนาะ คอกก็แบบบ้านๆชาวบ้านเนาะจ้ะ วัสดุหาได้ ไม้ไผ่ ไม้ยูคาเนาะ แต่ว่าหมูอยู่สบายเนาะจ้ะ หมูอยู่สบาย คอกไม่สวยหรู แต่ว่าหมูอยู่สบาย นี่จ้ะ คอกพื้นดิน เดี๋ยวจั่งใดพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ จะมีเรื่องหยังมาเฮ็ด เว้าคุย เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งอีกเนาะจ้า ติดตามเบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆเนาะ ขอบพระคุณทุกการติดตามเด้อจ้า ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่สนใจการเลี้ยงหมูสายพันธุ์พื้นบ้าน ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อ ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วจ้า โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า เอากินกินกินเร็วๆ กินเร็วๆ เด็กๆ คืนนี้ไม่ได้นอนกับแม่แล้ว มื้อแลงนอนแต่ซุมสูเด้อสูเอ้ย เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้กิน โตแล้ว โตแล้ว ไม่ต้องอยู่กับแม่แล้ว กินอาหารก็เก่งทุกอย่างแล้ว พืชผักใบเขียวก็กินเป็นแล้ว ใหญ่แล้ว ต้องหยุดกินนมแม่ได้แล้ว